Honda CRV ปี สองพันเจ็ด auto สองจุดศูนย์ รถบ้านแท้ๆก่อนเก็บงานรถเดิมๆมาเปิดขายตัดสดเท่านั้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปหาเลยครับไม่มีอีกแล้ว สีทองสวยใสเดิมๆรถบ้านแท้ ไม่วิ่งมา สามแสน โลเพื่อนๆ ก็ตามนั้นนะครับ เพราะเป็นรถบ้านแท้ครับ ไม่ก็เหมาะสมสมเหตุสมผลนะ ขอคนเข้าใจครับ และก็ราคางบประมาณแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้คันนี้ CRV ไปครอบครองเลยครับ แต่ภายในสวยงามมากๆครับ ภายนอกว่าสวยแล้ว ภายในสวยกว่าครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะครับ ประวัติดีมากๆ ห้องผู้โดยสารนะครับ น่าใช้สุดๆ ขับดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งในร้อยของสภาพครับ เอาเดิมๆไปเลยครับเพื่อนๆ แค่เอามาให้แล้วเนี่ยนะครับ รถจอดอยู่ดอนเมืองครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาทดลองขับนะครับผม ใครกลัวไม่ทันโอนจองมัดจำผ่านเจ้าของร้านเท่านั้นครับ วันนี้มาแล้วครับกับหนึ่ง rare item ที่ต้องบอกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ Honda CRV ไป ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับ วิดีโอคอลได้เลยครับ ก่อนตัดสินใจจองหรือนัดหมายการรับรถไม่ผิดหวังครับ รถสวยๆ รถบ้านแท้ๆครับ มันสวยอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไร ใครสนใจคันนี้รีบโทรมาด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ